สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง c e l e m a t by ครูออฟนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอ เนื้อหาเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติม.5 นะครับ เป็น EP ที่ 3 นะครับ จะมาอธิบายถึงการหาค่าไซน์แล้วก็โคไซน์ของมุมต่างๆเนาะว่ามีหลักการหายังไงนะครับ แต่ก่อนจะดูวิดีโออย่าลืมกด subscribe ช่องของครูด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับ เราจะมาพูดถึงการหาค่าไซน์แล้วก็โคไซน์ของจำนวนจริงใดๆเนาะ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี้ย มันไม่ได้มีมุมแค่30 45 60 องศาเนาะ หรือว่าเป็นพวก 0 90 180 270 องศาถูกไหมครับ มันมีมุมอื่นๆอีกที่เราจะต้องหาได้เนาะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะหาค่าไซน์กับโคไซน์เนี้ยเราต้องเข้าใจก่อนว่า มุมขนาดต่างๆ ค่าไซน์กับโคไซน์เนี้ยมีค่า เป็นบวกหรือเป็นลบนะครับ เพราะถ้าเราลองดูจากที่เราเรียนมาเนาะใน EP ก่อนหน้านี้นะครับ ตั้งแต่ EP 1 เลยนะครับ จะเห็นว่า วงกลม 1 หน่วยเห็นไหม ค่า x ก็คือค่า cos ค่า y คือค่า sin ถูกไหมครับ ถ้าลองพิจารณาเฉพาะค่า x ดูก่อนนะจะเห็นว่าถ้าเราไปมีมุมไปตามเนี้ย ค่า x เป็นไงครับ จาก 1 ถูกไหม ขึ้นไปเรื่อยๆ ค่า x เป็นไง น้อยลงเรื่อยๆ ถูกไหมเพราะมันไปทางซ้าย ถูกไหมครับ มันน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง x เป็น 0 ถูกไหมนั่นก็คือ cos 90 องศาเป็น 0 แล้วเป็นไงต่อ มันก็เดินทางต่อไปทางด้านซ้ายนะครับ ในจตุภาคที่ 2 ค่า x เป็นไงจาก 0 ไปทางซ้าย ก็ต้องลดลงถูกไหมก็จะกลายเป็นติดลบถูกไหมครับ นั่นหมายความว่าค่า cos ของเซตาที่อยู่ในฝั่งนี้ในจตุภาคที่ 2 เป็นไงครับ มันจะลดลงเป็นติดลบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง cos 180 องศา ค่า cos เป็นลบ1เห็นไหมน้อยสุดคือลบ1แล้วถ้ามันเดินทางต่อเป็นไงครับ มันก็จะ เพิ่มมากขึ้นถูกไหมเพราะเราพิจารณาเฉพาะค่า x นะ ตอนนี้พูดถึงค่า x เป็นไงครับ มันก็จะมาตามแนวนี้ถูกไหม ค่า x ก็จะเป็นไงกลับไปถูกไหมค่า x ก็จะกลับไป จนไปหา0ถูกไหมที่ตรงนี้ cos 270 องศา หรือว่า3พายส่วน2มีค่าเป็น0แล้ว x ก็จะค่อยเพิ่มขึ้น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 ถูกไหมค่า x ไปตามแนวแกน x ทางขวาไปจนมากที่สุดจนถึง 1 ถูกไหมจนถึง 1 มาที่ cos 360 องศา หรือว่า cos 2พายก็มีค่าเท่ากับ 1 ถูกไหมอ่ะจะเห็นว่าเป็นไงครับ การที่มุมอยู่ในที่จตุภาคต่างกัน ค่า cos เป็นไง อย่างที่ตัวอย่างเราพูดไป ตรงนี้เป็นบวกถูกไหมมาตรงนี้ติดลบ ตรงนี้ก็ติดลบ ตรงนี้เป็นบวก ก็ดูตามแกน x แกน y ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าตามการแบ่งแกน x แกน y เราแบ่งเป็นจตุภาคที่ 1 จตุภาคที่ 2 ถูกไหมจตุภาคที่ 3 แล้วก็จตุภาคที่ 4 เนาะ1 2 3 4 ในทิศ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ เราพิจารณาแบบนี้เราก็จะได้สรุปเป็นข้อสรุปมาได้ว่า ค่า sin กับค่า cos จะมีค่าเป็นบวกหรือเป็นลบเมื่อมันอยู่ในจตุภาคใดบ้างถูกไหม อ่ะอย่าลืมว่า เมื่อมุมเป็นเซตาถูกไหมค่า x ก็คือค่า cos เนาะ ส่วนค่า y ก็คือค่า sin เซตาถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าลองดูเมื่อมันตกอยู่ในจตุภาคที่ 1 เป็นไง ค่า cos จะต้องเป็น บวกถูกไหมเพราะว่าจตุภาคที่ 1 ค่า x เป็นบวก ค่า y เป็นบวกถูกไหมจตุภาคที่ 1 เนี้ย x เป็นบวก y เป็นบวก จตุภาคที่ 2 เป็นไงครับ x จะติดลบ แต่ y เป็นบวกถูกไหมค่า x อยู่ติดลบ ค่า y เป็นบวก เพราะฉะนั้นจตุภาค 2 จะเป็นลบบวก จตุภาคที่ 3 เป็นไงครับ ค่า x ก็จะติดลบ ค่า y ก็ติดลบถูกไหมเพราะฉะนั้น มันจะเป็นลบลบ จตุภาคที่ 4 ค่า x เป็นบวก ค่า y จะติดลบ มันก็จะเป็นบวกลบ เพราะฉะนั้นก็เลยได้ข้อสรุปมาว่า ถ้า มุมเซตาตกอยู่ในจตุภาคที่ 1 ถูกไหมค่า cos เซตาจะมีค่าเป็นบวกเสมอ ไซน์เซตาก็จะเป็นบวกเสมอ ถูกไหม แต่ถ้ามุมเซตาตกอยู่ในจตุภาคที่ 2 จตุภาคที่ 2 ก็คือไง ก็คือเกิน 90 องศา แต่ไม่เกินอะไรครับ 180 องศา ถูกไหม ก็คือจากพายส่วน 2 ถึงพาย ค่า cos เป็นไง ค่า x ก็จะต้อง ติดลบ ถูกไหม ส่วนค่า sin เซตาก็จะเป็นบวก นะครับ อ่ะ ถ้าเกิดเซตาเป็นไง ตกอยู่ในจตุภาคที่ 3 ก็คือมุมตั้งแต่ 180 องศา ถูกไหม เกิน 180 องศา แต่ไม่เกิน 270 องศา มันจะตกอยู่ในจตุภาคที่ 3 ทั้งค่า cos แล้วก็ค่า sin เซตาจะติดลบนะ จะติดลบ เพราะฉะนั้น cos เซตาก็จะมีค่าเป็นลบ sin เซตาก็จะมีค่าเป็นลบเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นไง มุมอยู่ในช่วงจตุภาคที่ 4 ตั้งแต่ 270 องศานะ หรือว่า 3 พายส่วน 2 ไปถึง 2 พาย ก็คือ 360 องศาอยู่ช่วงนี้ มันจะตกจตุภาคที่ 4 ค่า cos เป็นบวก sin ติดลบ ถูกไหม นั่นก็คือ cos เซตาจะเป็นบวก sin เซตาจะเป็นลบนั่นเองนะครับ อ่ะเพราะนี่คือประเด็นแรกที่น้องๆจะต้อง จำได้ก่อน ก็คือเราจะต้องรู้ว่าการที่มุมเซตาจะต้องไปตกจตุภาคไหน ค่า cos ค่า sin จะเป็นบวกหรือเป็นลบตามจตุภาคนั้นๆ ถูกไหมครับอ่ะก็คือตามที่สรุปในแผนภาพนี้เนาะประเด็นก็คือแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเซตาตกอยู่จตุภาคไหน เนาะก็ตามที่อธิบายไปเมื่อกี้ถูกไหมพอเรารู้แล้วว่าแกนของมันก็คือ 0 90 180 270 แล้วก็ 360 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในช่วงไหนมันก็ตกจตุภาคช่วงนั้นเนาะแต่ว่าบางครั้งถ้าให้มาเป็นพาย ให้มาเป็นพายหรือตัวเลขมุมเป็นองศาแต่มันเยอะๆอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าตกจตุภาคไหนถูกไหมเราก็ต้องมีวิธีการคิดก็คือการหมุนมุมนะเราต้องมีการหมุนมุมหมุนเพื่อดูว่า มันตกอยู่ที่จตุภาคไหนเนาะเราก็จะได้รู้ว่าค่า cos ค่า sin เป็นบวกหรือเป็นลบนั่นเองเนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาต่อใน EP หน้าเนาะว่าเรื่องการหมุนมุมเราหมุนยังไง แล้วก็หาค่า cos ค่า sin ยังไงนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนนะครับ อย่าลืมกด subscribe ช่องนะ กด ถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ